สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟูจิมินะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่ในเกม Eyes the Horror Game นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็เป็นเวลาตี 3:29 นาทีนะครับผม หรือว่าตี 3:30นั่นเองนะครับ ก็คือหลังจากที่ครั้งที่แล้วนะครับผม เรามาเล่นกับกระสือนะ คราวนี้เราจะมาเล่นกับชาลีนะครับผม ภารกิจเล่นเกมดึกประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับ คราวที่แล้วเป็นเดือนตุลานะครับผม มาวันนี้จะมาเล่นกับชาลีนะครับผม ขออนุญาตเอาโหมดปกตินั่นแหละนะครับผม โอเคนะ ผมพูดเสียงดังมากไม่ได้นะครับผม เพราะเดี๋ยวคนในบ้านจะตื่น แป๊บ โอเค อ่ะ คราวที่วันนี้เรามีการปรับเปลี่ยนเวลานิดนึงนะครับ ซึ่งคราวนี้ก็จะมาเป็นตี 3:30พอดีเป๊ะนะ ไม่ต้องถามหรอกว่าผมอยู่กับใครนะตอนนี้ในห้องผมอยู่คนเดียวนะครับผม ผมต้องเปลี่ยนห้องค่อยๆออกมาเนี่ย แต่ละห้องเนี่ย เพราะถ้าเกิดว่าอยู่ห้องเดียวกับห้องที่ผมนอนอยู่ไม่งั้นเดี๋ยว เขาจะตื่นกันนะครับ ผมเกรงใจเขานะ ถามว่าใครล่ะ ก็พ่อแม่ผมนั่นแหละครับ อุ๊ย นั่นไงมาพอดีเลย ขออนุญาตเอาปุ่มอัดคลิปมาไว้ตรงนี้นะครับผม มันมาละ เข้าห้องนี้ทีไรมันมาทุกทีเลย แล้วข้อไอ้นี่ของชาลีก็คือมันสามารถวาร์ปได้นะครับผม แล้วมาดูกันว่าผีจะบั๊กเหมือนตอนกระสือหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือเรามันไปนะครับผม ไอ้เพื่อนๆมันติดบั๊กอะ มันติดตรงไหนอะ เฮ้ยไม่กล้าไปเลย ผีมันบั๊กอีกแล้วอะเพื่อนๆ เฮ้ย มันบั๊กตรงทางออกแน่เลย นั่นไง อุ้ย เกือบตายแล้วครับเพื่อนๆ โห บ้าเอ้ย แต่ผมจะยังไม่ไปนะครับ ผมจะอยู่ห้องนี้ก่อน โอ้โห โอ้ย ตอนนี้เป็นเวลา ตี 3:33 นาทีนะครับเพื่อนๆ 3:33 เลยนะครับ ผีบั๊กอีกแล้วครับเพื่อนๆ คราวที่แล้วมันบั๊กตอนท้ายคลิปใช่ป่ะ คราวนี้มันบั๊กตอนต้นคลิปเลย ผมก็ว่าทำไมมัน2 นาทีแล้วทำไมมันไม่ไปสักที คือที่ตอนนี้ผมเสียงแหบนะ เพราะว่า มันกลางดึกด้วยนะครับ อ่ะ มาละ อย่าทะลุมานะ เฮ้ย อย่าทะลุมานะ โอเค โอเค แน่ใจนะว่ามันไปแล้ว รีบเข้าห้องก่อนเลย อันดับแรก โอเค 6 ถุงละ โอเค ชั้นนี้ครบ7 ถุง เดี๋ยวผมจะลงไปเก็บชั้นล่างก่อนแล้วกันนะครับผม สัก 2-3 ถุง เพราะเดี๋ยวขึ้นไปข้างบน มันจะเป็นถุงที่19เงี้ย แล้วเราจะเสียดาย มันอยู่ข้างล่างเฉยเลย แล้วมันก็จะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง บ้าเอ้ย นั่นไง มาละ ไปไหน รีบลงไปด่วนเลยครับ รีบเก็บครับ รีบเก็บ เข้าห้องก่อน โอเค สัก10 ถุงน่าจะพอนะครับผม โอเค ตอนนี้วิ่งผมได้นะครับ แล้วมันก็ลงมาพอดี ผมไม่รู้ตอนนี้มันอยู่ส่วนไหน โอ้ อยู่ข้างหน้าเราเลย เฮ้ย ไปไหน มันไปชั้นไหน โอ้ ช่วยไปข้างบนสุดได้ไหม เฮ้ย วาร์ปเหรอ วาร์ปไปไหนอะ ไอ้บ้ามันวาร์ปมาชั้นนี้อีก ไอ้บ้าเอ้ย ผมจะจุกออกไปเลยไหม นั่นไง มันมาข้างหลังแล้ว ผมต้องหลบเข้าห้องนี้ให้ได้ก่อนครับเพื่อนๆ เฮ้ย โอเค เข้ามาได้อย่างปลอดภัยนะครับ เอาสวยแล้วอายหมดด้วย อายหมดเพื่อน อายหมด <laughs> เสร็จ เอาไงต่อทีนี้ ดูอย่างนี้แหละ ดูอย่างนี้แหละ มันไปฝั่งนู้นแล้ว แต่วิ่งเรายังมาไม่ถึงไง รอมันลงมาอีกรอบนึงไหม โอ้ ตอนนี้เป็นเวลา ตี 3:38 นาทีนะครับเพื่อนๆ มันไปไหนของมันนะ เฮ้ยเพื่อนผมประสบปัญหา ผมกลัว ไปทางไหนไม่ได้แล้วว่ะตอนเนี้ย ผมประสบปัญหา ผมควรจะเพิ่มไอใช้ดีไหม เฮ้ย <laughs> ผมประสบปัญหาตอนเนี้ย โอ้ย ผมจะใช้ดีไหม โอเค มาละ เอ้า ไปไหนอะ โอเค ผมจะใช้นะครับผม ตอนนี้ครับเป็นเวลา ตี 3:39 นะครับผม ใกล้เวลาเดิมกับ EP ที่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตหยุดสักครู่นะครับ ขอดูโฆษณาแป๊บนะ โอเค เพื่อนๆ มาละ ผมดูก่อนมันอยู่ไหน โอ้ มันอยู่ชั้นบน เมื่อกี้ผมเกือบขึ้นไปแล้วนะ โอเค มายัง โอเค มาละ ไปยัง โอเค ไปเลย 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 โอเคครับ อยู่ห้องนี้ ต้องข้ามอีกห้องนึงก่อน โอเค อยู่ห้องนี้แหละนะครับ ผมรู้สึกว่ามันเริ่มยุงละ ผมไม่ได้เปิดพัดลมด้วย ผมกลัวเสียงมันเข้าไมค์ไง 13 แล้วอ่ะเพื่อน มา ตอนนี้เป็นเวลา ตี 3:40 แล้วนะครับผม มาเวลาเดิมกับครั้งที่แล้วแล้วนะครับ งั้นแปลว่าผมเล่นไป 11 นาทีแล้วนะ ไปยัง เอามันยังอยู่ แต่มันอยู่คนละฝั่งกับเรานะครับ งั้นเราก็ย้ายมาอยู่ห้องนี้ได้ ชีวิตนี้รู้สึกปลอดภัยนะครับผม เมื่อมีอาย14ละ15แล้ว เฮ้ย เมื่อไหร่มันจะไปจากชั้นนี้สักทีเนี่ย อย่าบอกมันบั๊กอีกแล้วอะไม่เอานะ เอาแล้วมันก็ขึ้นมาอีกไอ้บ้าเอ้ยผมไปไหนไม่ได้เลย โอ้โหย อย่าให้เราเปลืองอายนักเลย อ่ะเสียงอันนี้แซวมันอยู่ใกล้มาก เราควรจะจุกไปเลยไหม ลงไปได้แล้ว เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ไปเลยครับ ไปเลยครับ อุ้ยวิ่งหมด อย่าทะลุรูปนี้มานะ ถ้าเกิดมันออกรูปนี้มาพูดได้คำเดียวเลยครับ ตายเป็นนาบกองแน่นอน นั่นไงมันมาพอดีเลย พูดปุ๊บมาปั๊บ17แล้วเพื่อนๆ ขอให้ห้องนู้นมี3เหอะ ไม่อยู่ใช่ไหม เอ้ยมันกำลังขึ้น มันกำลังขึ้น มันกำลังขึ้น เข้าไปก่อน เข้าไปก่อน โอเค โอเค ได้ไอได้ไอ โอเค 4ถุง ขอบคุณครับ คราวที่แล้วผมไม่ได้เสี่ยงใช่ไหมว่าผมจะได้ไปชั้นไหน แต่คราวนี้ผมจะเสี่ยงนะครับ ชั้นกลางเหอะ ชั้นกลางเหอะ เออ นั่นแหละ ดีมาก โอเค ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย โอเค บ๊ายบาย ผ่านแล้วนะครับเพื่อนๆ อีกแล้ว โอ้โห ผมหนี12นาทีเลยเหรอ แหนแล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 3:44 นาทีนะครับผม แหม เข้ามาตั้งแต่ตี 3:29 มาจบเกมตี 3:44 นะครับผม โอเคครับ วันนี้